โอเคครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลานะครับ 2:30นะครับ เราจะมาทำ ลาบดึกนะครับ แต่ว่าผมจะใช้สูตรแบบว่าสูตรนี้อาจจะมีใครหลายๆคนที่ทำนะครับ หรือยังไม่เคยทำนะครับ มาลองดูนะครับ เป็นสูตรตำนะครับ ก้อยแบบสูตรตำนะครับ นี่ต้องหั่นลงก็จะใช้ครกนะครับนี่เราจะตำแต่ว่าเราจะหั่นเนื้อให้มันได้เล็กๆก่อน หั่นก่อนอันนี้ โอ้นี่หั่นมันมีเนื้อหั่นอันนี้ผมก็หั่นไว้อยู่แล้วนะมีหั่นไว้ด้วยเป็นเนื้อสดๆนะครับวันนี้ได้มาสดๆมาลุยกัน ถ้าตำทีเยอะมันก็จะไม่นี่นะ แต่เครื่องในจะแยกออกมาทำ สูตรนี้ไม่ธรรมดา ตำได้เลย หั่นมาแล้วเพราะว่าตำยังไงมันก็ต้องนี่ จะตำเหนียวแบบตำเหนียวเหนียวเลยแล้วเขาเรียกลาบเหนียว ลาบเหนียวเนื้อ นี่นะครับลาบเหนียวเนื้อ นี่นะครับลงแล้ว ลาบเหนียวลองดูนะว่าจะเป็นยังไง สูตรนี้นี่บอกเลยว่า กินง่าย เหนียวเหนียวข้าวเหนียวร้อนๆรอบดึกนะครับ นี่ รอก่อนนะครับยังไม่ปรุงรอ ทำให้ละเอียดก่อน เครื่องในเราจะแยกต่างหาก เราจะเอาเหนียวให้แบบ นี่เลยนะฮะข้าวเหนียวแบบมันคลำคลำเลย แต่หลายคนอาจจะทำบ่อยแล้วแต่บางคนอาจจะยังไม่รู้ จะโขลกให้แบบนี้เลย เอาเหนียวเหนียวเลยครับไปปรุงทีเดียว นะฮะ แป๊บเดียวใกล้แล้ว เหนียวแล้ว ลาบเหนียวลาบเหนียว เครื่องในนี้เราจะเอาลงทีหลังนะเราก็ซอยเล็กๆไว้นะครับแล้วค่อยโรยทีหลัง เครื่องในต้องทีหลังอยู่แล้ว เครื่องใน ตับพวก ปลาขี้ริ้วอะไรนี่นะครับมาเราจะปรุงแล้วนะครับรอบนี้นี่นะครับเอามาตำในที่เหนียวจนแบบนี้ละ ปรุงนะครับเครื่องปรุงก็ ขาดไม่ได้ใส่เยอะแซ่บเยอะ ข้าวคั่ว ผงที่มันพริกผงหน่อยแค่ ใส่หมดเลยแล้วกัน ขาดไม่ได้เลยนะครับตำเนี่ยต้องเกลือ ต้องเกลือเท่านั้น เกลือจะอร่อยโดยอัตโนมัติ เราจะตามคลุกเข้าให้เข้ากันก่อน นะเพราะว่าถ้าเราจะพีคนมันยากมันเหนียวแล้วเราจะตำให้เข้ากันเครื่องเข้ากันอีกที กัดพริกนิดนึงพริกมันน้อยไปนะพูดถึง จริงพริกน้อยไปเนี่ย พริกมีอีกไหมจะดูดิ พริกใส่อีกหน่อยพริกไม่พอเมื่อกี้ต้องเติมพริกอีกให้มัน ชอบเผ็ดนะสำหรับคนที่ชอบเผ็ดถ้าคนไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ สูตรนี้นะผมบอกเลยว่าเดี๋ยวรอดูกัน ไม่จบคลิปนะครับรอดูจบคลิปใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะวันนี้ช่วงนี้มาพักผ่อน นะครับเดี๋ยวก็กลับไปกรุงเทพไปทำงาน ลุยพระเครื่องเหมือนเดิมแล้วนะครับนี่มาพักผ่อนที่บ้าน อากาศดีครับหนาว ตอนนี้ ตี 2กว่าก็ประมาณกี่องศาดูเลย
17 องศาครับ
17 องศานะครับลมด้วยแหละไม่ได้หนาวลม เราก็จะมาใส่ เลือด ใส่ไม่ได้เยอะนะครับมันจะเป็น นี่ใส่แต่ใส่ไม่ได้เยอะ ใส่ไม่เยอะ ใส่พอมีสีนะครับ ไม่เยอะใส่ไม่เยอะ นี่ เพียขาดไม่ได้ ขาดไม่ได้เลยนี่ เพียนะครับ ได้มาก็นี่นะครับนะดึกๆนี่เขา เป็นตั้งแต่สมัยไหนแล้วเนาะสมัยโบราณโบราณแล้ว ดึกๆดื่นๆนี่ถ้าได้ยินเสียง ไอ้ ฟักเนื้อทำอะไรนะสับเนื้อทำอะไรเนี่ยโอ้ บ้านมีงานแล้ว สมัยก่อนนี่ ลาบวงลาบวัวใครมี ได้เสียงอย่างนี้นะ ไม่ธรรมดาแล้วนะพี่ ต่างกับทุกวันนี้ปัจจุบันนี้หากินได้ง่าย แค่นี้พอไม่ใส่เยอะ รัดไว้เหมือนเดิม เราใส่ดีความขมนะครับเราชอบขม ใส่ดีเข้าไป เราก็จะมา มันก็จะตำเข้าไป มันก็จะแบบนะฮะ รอเลยรอเลย รับรองไม่ผิดหวัง ลองชิมดูครับ สุดยอดเนี่ยเดี๋ยวใส่นี่ให้ครับ ใส่เรื่อยครับ ทำไม่ผิดหวังครับนะฮะเป็นคนชอบทำอาหารอยู่แล้วด้วยนะครับนะ ได้ทุกเมนู ถ้าเมนูกับแกล้ม สุดยอดครับได้ทุกเมนูนะครับ เดี๋ยวนะ นี่เราก็จะให้เข้ากัน เราก็จะเอานี้ลงไปคลุก เคล้า ให้เข้ากันครับเครื่องในเราลงทีหลัง เพราะว่าเราไปตำไม่ได้มันจะนี่ละเอียดไป เราจะผักนะครับคราวนี้ แล้วผัก นี่ครับ สำคัญ ให้ครบครับ ผักหอมเครื่อง เรียกว่าชูให้รสความหอมดับกลิ่นดับนี่หน่อย นะจริงๆเนื้อก็ไม่ได้คาวไม่ได้แล้วครับเป็นเนื้อสดนะเนื้อสด ก็สำหรับคนชอบเลย ถ้าคนไม่กินไม่ชอบก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับคลิปนี้ ดูนะครับหน้าตาจะออกมายังไง ซอยหอม แล้วแต่ใครชอบเล็กใหญ่ได้หมด สมัยก่อนมีบุญมีงานก็นี่นะไปช่วยหั่นหอมหั่นอะไรนี่แหละ นะครับ สุดแล้วนะครับปรุงพอดีเรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็รอแค่ เสิร์ฟนะครับ คือที่สุดผมบอกเลยนี่สูตรนี้นะลองไปทำดูนะ แต่ถ้าใครรู้อยู่แล้วก็อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะพี่นะเข้ามาทักทายกันได้ นะครับเข้ามาร่วม กดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะครับฝากช่องไว้ด้วยครับ ก็จะเป็นช่องบ้านๆนะครับช่องทำพระเครื่องเกี่ยวกับรับเช่าพระเครื่องใครมีพระเครื่องก็ยังรับเช่าเหมือนเดิมตลอดนะครับนะ มีพระเครื่องอยากแบ่งปันนะครับ ได้หมดนะครับอันนี้มาทำอาหารนี่คือว่ามาทำเมนูบ้านให้เราได้ชมกัน โอเค มาเดี๋ยวจะเสิร์ฟใส่จาน จานมาหน่อย ใส่จานสวยๆนี่ครับ นี่เลย คือง่ายไม่ธรรมดาอะไรกัน มันจะเข้าเครื่องมาก เรากินง่ายนี่ครับ ละเอียดหมดแล้ว เป็นไงครับ ดูหน้าตาก่อนนะโอ้แน่นอน ง่าย สุดยอด